ใจเมตตาเอาเอื้ออย่าเป่าเบื่อสังฉันน้องไม่เมืองชุมแพก็คือกัน ยังห่วงหาสถาจารย์ ฟังนิทานให้จำไว้สงครามใจสิผ้ามวน เมียหลวงตัวปันปวนฉันสิเป็นผู้แก่บ่ยอมแพ้บอนป่า ปัดนิพางไหนให้เป็นตนายผู้เมียหลาย แต่อยากอายผู้นำหาสั่งมาปะนางฟ้า เมื่อทางหาทางแจงไล่มาแวะบ้านเก่า ถามดูก็ดูเราปาดจะมีพี่น้อง หลานน้อยสิอ้อยมัน ก่อนนะ พอแต่มาหอดนี้จะเว้าต่อกัน
ถ้ามันจบแล้ว
จอยเอ๋ย
ไม่ยังเนาะ
พอแต่มาหอดนี้จะเว้าต่อกันเห็นหยาคาปิวเวอเวอสิแม่นเฮียนคนบ่นอนา
กูสงสัยอยู่
บ้า มาหอดมองหอดบอลเหลี่ยแม่นเฮียนเก่าเจ้าของบ่นอคือจือบ่ได้แต่นอจอย้
โอ ยอีแตน
จ้า
มึงคือเว้าจังสี่แตนมึงมาบอกให้
มันเป็นหยัง
เว้าให้กูหน้าแห้งแท้
นายอย่างกูจื้อบ้านเกิดเจ้าของบ่ได้ซื่อๆ
โอ้ ยแต่กูนายคุณจำลองกับบ่แห้งแล้วแต่เนย
นายเฮ็ดหยังจอย
เอาเมียคนที่หนึ่งมากกับบ่มีลูก
เออแมน
คนที่สองกับบ่มีลูก
ถูกต้อง
คนที่สามกับบ่มีลูก
แมนแล้ว
คนที่สี่กับบ่มีลูก
จ้า
คนที่ห้ากับบ่
โอ้ยบักปีดมึงเอ้ยคนที่หาหาบ่คันใด
ที่
คุณการจะน่าเห็นแบบเปบๆจะสั่นว่ามันสิมีลูกให้เปิ้นกับบ่มีแม่ใหญ่เอ้ยก็เลยคือพ่อพี่พ่อน้องเลยสิมาเอาหลานไปเป็นเมียคุณจำลองอีกสันดอก
แตนลองเอิดมึงดูแตน
อัน ให้ถามเนี่ยอันมีผู้อยู่เฮียนบอกค่ะ
บ่
ห่วยหมาจิเว้าอยู่นั่น
ว้ายเป็นไผละเท้าออกไปเบิ่งกันหน่ะหมาอยู่ไสเว้าได้
มี มีผู้อยู่เฮียนบ่
ไปไปเบิ่งดูแม่นผู้ใดมาเว้าอยู่ทางนั้น
ห่วย
เออแต่ยันนี่ไปใส่หนอมิดมี
แม่นจอย
หรือแม่นอักสวมลี่เที่ยวสันตั้งแต่กี่
ห้าขวบ
สันแต่จีแปลว่าหยังล่ะ
สู้แต่กันแต่
โอ้ยว้ายหาขวามึงว้าย โอ้ยแม่ตัวอีหยังล่ะฮั่น
ตัวยัง
โอ้
เออเออเออ
ย เอ้าไม่ไงนี่ปะตื้นหยังอีกปานนี่ ไม่ไง
ฮะ
แม่ตัวอีหยังหาเขวไปนั่น
ใส่
พูดแม่
โอ้ย ผัวเมียตัวนั้นน่ะ
หาหมอกไปเลยกูละว่าแม่จอนฟ้อนบูน้ำหมอก
ห้าขวบ
ฟ้อนที่นั่น โอ้ยอย่ามาให้เบิ่งใกล้ๆแน่กันแม่นคน เว้ยมาสร้างกล้าเกิดเนาะ
โอ้ย ไม่ไง
ฮะ
ก็ได้เฮ็ดไฟนั่นแมว
เฮ็ดหยัง
ให้ผมไปคักๆว้า
ยามนั้นว่านั่นมันวันนี้จักเฮ็ดนั่น
จามาจะติงจามาจะติงจามาจะติงจา จามาจะติงจามาจะติงจามาจะติงจา
โอ้ย
เจ้านี่
บอกง่ายปันหมา
อย่ากายเด็กน้อยเนี่ยเพียงตายหมู่บ้านบ่เฒ่าทอเจ้าเด้อ เพราะว่าจังไหนกะเฮ็ดน้ำมาสัน
มันนี่ให้ถามแน่ อันมันเฮียนไม่ใหญ่ผู้กับพ่อใหญ่ปุ่นบ่นี่
เออแม่หยังล่ะล่ะ
เอาเจ้าจื้อข่อยบ่ได้ติไม่ใหญ่ผู้
แม่นผู้ใดล่ะอีบักหมากจิ
ว้ายอีบักหมากกันน่ะอีเตน
ฮะ
เตนเตนบ่แม่นตัว
ว้าย แม่นี่เตียนอีหลีจิ
จ้า
ว้ายเตียนเอ้ย
ขาเหอ
ว่าผู้ดีละของมึงคือเก่านี่ละก่อนนี่ละเล่านี่คือตาปูนนี่ยายพูดหนาตุหลูคือเก่าย่างไปใส่หมาน้ำเฮาว่ากูคือนั่งแบบดังกะสีแมบแมบดังกะสีง้องอคือจังไม่ตะขอละมึงจำได้ไปจำได้ไปละมึงจำได้ไปขั้นมึงจำบ่ได้กูสิเว้ารอบสองเว้ารอบสามรอบสี่รอบห้าให้มึงนั่งถ่ายอีกจักร้อยชั่วโมงกูสิหาหม่องลงมาปูนผู้คือเก่าเอาเฮาเอาเฮาเอาเฮาเอาแม่งตัดเตาละออกลูกทางหัวกูนี่บอดไอตัวละปูนผู้คือเก่าแต่เอ้ยแต่ให้มึงบอกมึงเรามึงไปหยังมาหยังบอกให้ปูนผู้ฟังมึงจะเบาเรื่องกระละเรา
แม่น อือ
เอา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 แม่งแต่เต้าออกลูกตั้งหัวเรียกใส่ผัวแล้วไปหลีไตอู
โอ้ย
จูบอยู่ละปีนดากออกมาเขากระนำเอาตาละขึ้นเดียวสองเทีย
ปอบมึงเอ้ย
จะเป็นซ้ำเติม
มึงเป็นบ้าที่จะได้จะไปเว้าน้ำเหล้า
แต่
ฮะ
ประเภทนี้ทั้งบ้านนี่เป็นเบิร์ดตี
ไม่จังสี่ตัว
นี่นี่ถือเลขแปดสองตีหัวกูแห้ง
อีกจังหนึ่งเว่าพื้นก้นหอดบ่ได้กินหอดเขาสวยพื้นก้นเนาะเจน
เป็นน้ำคุ้มดอกแนวมูนี่
ไปหยังอีหล่ะ
ขนาดเว้ากันได้นี่
ไปหยัง
คือจังสี่ดอกแม่ไงผู้
เออ
เจ้านี่เจ้านายของจันน่ะซื้อคุณจำลอง
เออ
เพิ่นอยากได้ลูกได้เมียหาผู้ใดไปกับบ่มีผู้มีลูกไส้ให้เพิ่น
เออ
ก็เลยคือพ่อพี่พ่อน้องเจ้ามีลูกมีหลานแน่บ่
โอ้ยอยากได้ลูกได้หลาน
เจ้า
เตียนเอ้ย
หาเหอ
คัดสูเบาจังสันหลานเฮาก็มีอยู่
โอ้โอ้
ว่าผู้งามผู้หายให้สูนั่นเบิ่งเอา
นี่
อีลำดวนลูกกำพร้าพ่อแม่มันปากัน
สีลำดวน
เอออยู่บ่โดนบ่นั่นแม่ของมันก็เลยตายกับแม่นมุตูนี่แหละเป็นคนเลี้ยง
โอ้ยอยาศีลหลายและทอ
หล่าเอ้ย ขั้นสูเอาไปได้เอามันไปน้ำเน่
โอ้ยสวกตากูซะเนาะ
นั่นเป็นลูกกำพร้าข้าวนาหากิน
เออเอาจะบาดได้จอย
มึงตีกูเฮ็ดหยัง
เขาหูจักที่บอกว่าเป็นหมอลำจะใส่และศีลน่ะนะโอ้ยมันสิสวกตากันตาย
อย่าศีลหลาย
ไม่หยังอีก
เป็นหยังเดี๋ยวนี้
หัวปาน
ไปหัว
หัวปานสาวช้ำน้อย โอ้ย ซื้ออย่างก่อลาน
ชื่ออีดวน
โอ้ลำดวน
ล่ำดวน
มันอยู่ใส่ยุคกรุงเทพหรืออยู่เฮียน
โอ้ยมันเห็ดกับเขายุคขั้วน่ะนะบางนึงหัน
เอิ้นมาให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาเนี่ยเปียงอยากแหว
อยากเห็น เออ ดวนเอ้ย
เออ
เรียกการงานว่างไว้ออกมาหายายกวนเบิ่งเดี๋ยวนี้ติ
จ้า
อันยายแตนมีเรื่องห่อนสิมาเมาสู่ฟังอุ้ย
โอ้ยสินขี้ ไปเอิ้นมันมา
ยา เอาวิอันเทศกับเขาเอาไว้หันก้อนลูกออกมาหายายก้อนลูกหลามา
เออ เออเมนออกมาละลำดวน
ตาจ๋ายายจ๋า
อันไหนลูกหลา
คือส่งเปล่าส่งฟังมันมีเรื่องอีหยังกัน เอิ้นออกมากับท่านหานแม่นผู้ใดมาบาน เป็นผู้ใดมาบานเท่ากับคุณยาย
หลาเอ้ยอันผู้ยืนผู้นี้กับว่าแม่นคนไก่เดียาเดี๋ยวล่ะ
แม่นผู้ใดค่ะคุณยาย
นี่คือจังย่ายแตนเผาตระกูลเฮาแท้ เพื่อนเป็นเสื้อป่าตกลาเพื่อนบ่ท่านเฒ่าจักเม็ดฝ่ายเพื่อนงามๆซะลูกหลาฝ่ายป่าซะ
จ้า
ลำดวนวายจ่าปะแตนเอ้าแล้วนั่นแม่นผู้ใดละมาตั้งหลายคนนี่นะ
จ้า โอ้อันนี้
บอกเองอันนี้อันนี้ผัวนม
โอ้ย
เฮ้ย
หัวกูนี่ละ
แล้วอันนั่นดิ
อันนี้ลูกคอย
โอ้
กินยาคุ้มลาดนมบ่พอ
มันเลยน้อย
มาเล่นน้อย
เป็นตาเลียตูนให้หอดว่าได้เป็นบ่าวทำเนาะ
เต่าก่อน เป้าให้หลานฟังเบิ่งดู
เป็นเป็นมาเท่าไรยังค่ะยาย
คือจังสี่ดอกลูกหลา เพื่อนว่าสิมาหาลูกหาหลานนี่ไปเป็นเมียของท่านเศรษฐีพนาคำ
ค่ะ
คันผู้ใดมีลูกชายให้เพิ่น
เออ
เพิ่นสิยกมรดกสมบัติให้สันเดลูก และอีกอย่างหนึ่ง
สั่ง ป้าแต่ผู้ใดมีลูกเป็นผู้ชายให้เพิ่นเพิ่นสิยก
เออ
โจทย์ทะเบียนสมรสให้อีกต่างหากไปไงเอ้ย
เออ
ไปนะแม่ป้าสลาบ่คือพ่อผู้ใดคือพ่อลูกพ่อหลาน
เออ
แม่ป้าบ่ถิ่มบ่ทุมดอก
ป้าแตนเพิ่นน่ะสูงส่ำฟ้าลำดวนเป็นคนต่ำต้อยลำดวนบ่กล้าไปดอก
จ้า อีหลาเพิ่นบ่ได้เรียกสั้นวันนาดอกว่าแต่ผู้ใดมีลูกชายให้เพิ่นก็สิได้ครองมรดกหลายร้อยล้าน
ลูกหลา อย่าว่าจังสันแม่ค่ำอยู่น้ำตาน้ำใยอนาคตอีหยังก็บ่มีดีเกิดขึ้นดอกลูกหากินเศร้ากินคำไปซุมือซื่อๆคันห้าตัวไปได้รับได้ดีตากับยายก็สิได้อาศัยไผเพิงตัวลูกหลาไปซะค่ำอันนี้มันก็บ่แม่นผู้ไก่ผู้อื่นเด้ลูกป้าแท้ๆเด้หนูลูกหลาไปซะ
ไป แม่น ค่ะ
ยายจ๋าถ้ายังสั่นลำดวนสิตามใจคุณยายจ้า
หืม โอ้ยคำแพงอีเมียเอ้ย
ถ้าคิดฮอดกะสิพามายามดอกอีหลา
สมเลี้ยงมาผ้าใหญ่เอาจากคน
เอ้ามีสองคนเท่านี้ก็ไปเบิดโลดแต่ว่าเจ้าคือสิสูดลูกแล้วล่ะ
เออสูตรกระสร้างถอหันไปอีหนึ่งอีหนึ่งกะสิขึ้นฮอดทันเดก็เลยเอาไปเบิดซะเนาะ
เอาเอาไปน้ำรถผู้นั้นอวบเป็นตะทับติดง่ายอยู่
มันบ่แม่นงัวเด้นี่
ไปลูกละ
ไป
ลำดวนนางนางเนียงรอยสิ่งที่นางคิด
สั่งแม่ไง
ย่านแต่เดินทางผิดคิดบ่ทันมันยัง
บ่ผิดดอกล่ะ
ลงไหลทางไปใต้น้ำลงมัวกามให้เขายาม
มาว่าจังสั่นลูก
ผู้ว่าโตคนตามฐานะเพียงตามต่อยบุญน้อยซ้ำกา ทั้งอ่านอ่านกากายอมฝืนฟ้าอุปสรรค ก้มกาตันรองทางสิลวงรัง เสือราย ชั่วโมงไก่เตรียมของจอน้ำตาคงจนแก้มเด้อ
อย่าคิดอีหยังหลายลูกหลา
ก่อนสิลงอันยังอย่าเข้ามาแทบเอาสิลาเจ้าหาไกล
ย่ามขึ้นหอดยายสิไปยามดอก ไปดีเด้อลูกหลาเด้อ
ลำด่วนอยู่บ่ได้ถ้าที่ไม่สิขึ้นกลับ
กินหอด
บ่แม่นไปลาลาบดังคือคำว่าเอา
แต่เหลือตัวซาดให้
บอกไม่ไงสลา
ย้ำนางหนีไกลบ้านเงินสันอย่าเป็นเป่า
กิริยาเรียบร้อย
ตากับยายให้คือเก่าอย่าได้เก็บป่วยไข้อย่าคือไม่ดอกงาตา อย่ามีภัยพยาธิ มาบังเบียดในจิตในหัวใจอย่าไปคิดกวนคะนึงจนเพ มัง ลำดวนนางสองมือหนาว
ไปดีลูกหลาเอ้ย
เศร้าตายายเอามา
ไปลูกหลา
เส
โอ้ยกัดคิดฮอดกะสิพามายามอยู่
โอกาสนี้พอกันไหมกุมหัวใจเป็นเพื่อไท
นั่นกะงะ
ย นี่ไอ สิอ่างเลิก เอตายายเอ
อ้วนกว่า
ไปคำแพง
ตาจ้ายายจ้า
ไปลูก
ลำดวนลาก่อนจ้า
เออ
แตนเอ้ย
จ้า
คันห้าเพิ่นเลี้ยงมาหอดกอดเป้าหุ่มออกขึ้นมาทรงยายเด้อลูกเด้อ
จ้าโอ้ยผู้ใดมาด่าด่ากูไอ้บอกมึงไปยังมายากนับตะด่ากูเถอะขันสั่นกับป้าอีหลาลุกขึ้นย่างสวยมากกว่านี้เดี๋ยวแดดจะร้อนย่านหนาแม่ป้าเข้าพา
ไปลูกหลา
ไปย่างละ ไปย่างเลยจะจอย
เอากันลาสัญญาก็ผ่านสิ้นไป เกือบสิ้นใจเพราะเขาแน่งนายตัวเรา ทำไมเชื่อนคนเคยเป็นเพื่อนเจ้าต้นรักต้นเก่าสองเราใส่ปุ๋ยพรวนดินพี่ปล่อยให้ต้นรักตายหรือไม่ก็ให้ดวงจินต้องนั่งน้ำตารินเขาไม่อยากกินอดตายก็เพราะพี่ชายแน่นอนจะยีบลงไปวันใดเธอจะรู้ไหมเธอเป็นฆาตกรเธอทำเจ็บช้ำเท่าไร วางคนใหม่ฉันขอวิงวอนบอกว่าทนไม่ไหวแค่ที่ไรฉันต้องใจอ่อนไม่อยากจะเล่นแง่งอนจากสังหรณ์เธอไม่หวังดีใจดวงนี้เราบ่ไหวอีหลีถูกขยี้ยับย้ำซ้ำแต่แห้งพอยามกินบ่มีอีเอ้ยอีถ้าบ่อยากนับแปลงกันบ่แห้งบ่ว่าเลยทั้งน้องเอาทั้งส องให้ตกลงนั้นให้ตกลงกันรีบมาห่างมายานี่อหย่างก็น่าหวานใบบ่เศร้า ไม่รักจะหวานอย่าทรมานให้ฉันต้องตาย เพียงเท่านี้ฉันก็เจ็บช้ำฉันถลำหัวใจ จะวายฉันรู้ตัว นักเข้าคงตายโรคที่ร้ายคือโรคน้ำตาโอ้พามาแล้วสิแม้กลางคืนเราไปลงเสียเลยหลับอย่างนี้มาคิดหลับสนิทก็ฝันไปนะเอ่ยฝันเห็นใจเขามาเย้ยโอ้ใจเอ๋ยระทมสอบหัวใจน้องเอาทำกระเพิงถึงสิไหวมาแล้วใจเต้นบ่เศร้า เออที่รักถ้าหากฉันตายไม่มีโรคร้ายอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง ตายเพราะทำใจหลักฐานได้มาเธอจะแจ้งหลักฐานบ่งชาติชี้แกงที่ตะแกงและเจตนาที่ตอนนี้ไปโดนมาขาฟังว่าจาหวังขาว่าเข็นเอาเลือดเย็นขายินให้ได้เจ้าใจร้ายอย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนหัวใจดอกปีสงสารบ่มี ว่าใจอาย
ไปย่างอีหล่าย่าง ย่างล่ะย่าง ได้แล้ว